นี่ เยอะจริงครับ สำหรับตัวผู้เนี่ยคอกนี้มันเยอะมากครับดูครับมีแต่ตัวผู้เลยนะครับ อ่าก็ อันนี้ก็ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เช่นกันนะครับ จะได้คัด หัวคอกขึ้นไปนะครับ
สวัสดีครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ดีต้อนรับเพื่อนนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ในส่วนวิดีโอนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ ไป อัปเดตดูลูกปลานะครับ อ่าไอชุดที่เราเทรวมกันไว้ในรองปูนนะ อ่าตอนนี้ หัวข้อเขาตัวโตมากแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะไปเปรียบเทียบดูกับอีกคอกหนึ่งนะที่เราเพาะใน บ่อ กระบะ ไว้นะครับ ก็ตบท้ายด้วยเดี๋ยวพาไปทำน้ำเขียวนะครับ มีน้าๆเพื่อนๆมือใหม่นะครับ สอบถามผมเข้ามาว่าพี่เอาอะไรให้ ลูกปลากัดกินนะครับ เพราะเขาออกมาได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำช่วงท้ายคลิปนะ พาไปทำน้ำเขียวเลี้ยงไรแดงนะครับว่าของผมมีน้ำเขียวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บ่อไรแดงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาไป รับชมนะครับ อ่าแล้วก็มีสูตรปุ๋ยที่กลับมาทำเป็นลำด้วยนะเพื่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปครับ ก่อนอื่นนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเอาไรแดงนะครับ ตรงนี้นะ ไปให้ปลากัดนะครับ ก็คือเราไม่ได้เอาไปอนุบาลลูกปลานะครับ เพราะว่า ในบ่ออนุบาลของเขานะครับ ก็ยังมีอยู่นะเพื่อน ไรแดงยังเหลือนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ตักใช้หนึ่งวันนะครับ นี่ ไรแดงก็ยังบูมแบบ เยอะอยู่นะเพื่อนไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะครับ ดูดีๆเยอะมากนะ แต่ตัวไรมันจะไม่ได้อ้วนเหมือน ไรแดงน้ำเขียวนะครับ เนื่องจาก สารอาหารเขาก็ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับผม ใส่จุลินทรีย์ไปอีกนิดหน่อยนะเพื่อน เพราะว่า น้ำมันมีกลิ่นแรงนะครับ เพื่อดับกลิ่นนะเพื่อนๆก็เลยใส่จุลินทรีย์ไปนะครับ เป็น อี เอ็ม นะ จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ นี่ครับ ก็จะตักไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เราไปกองใส่กระชอนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ถ้าไป อนุบาลลูกปลาแรกเกิดเนี่ยน่าจะได้หลายคอกอยู่นะครับ ก็ที่ไม่ได้เอาไปนะครับ เพราะว่าไรแดง ที่ให้ไปมันก็ยังเหลือนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเราไม่ตักตรงนี้ไปใช้นะครับ เขาก็จะร่วงไปเฉยๆนะครับ จะทำให้น้ำมันเน่า ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ต้อง จำเป็นต้องมาตักนะครับ นี่ครับก็น่าจะผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยนะว่า เขาจะได้สักกี่วันนะครับ สูตรนี้นะครับ นี่ครับ
นี่ใส่กระชอนถี่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะ ผมเอาเสื้อมาตัดนะครับ สำหรับกองไรแดงตัวเล็กนะครับ ส่วนน้ำก็เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวเราพา ไปดูครับว่า ไรปริมาณเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นบ่อปลากัดโตเนี่ยไม่พอนะครับ แค่นี้มันไม่พอหรอก แต่แค่เราไม่อยากให้เขาจมลงไปเฉยๆนะเพื่อนก็เลยมาตักไปใช้นะครับ ก็ล้างสักหน่อยนะ นี่ครับก็เป็นไรแดง ที่เราเพาะขึ้นมาด้วยใบตองนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำน้ำเขียวนะครับ นี่ เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆก็เกือบเกือบหนึ่งช้อนชาเลยนะครับ อ่าเราก็ตักใช้ไปแล้วไม่ได้ให้สารอาหารอะไรเลย ใส่แค่ใบตองแห้งนะเพื่อนๆนี่ครับ ถ้าเพาะปลาสักหนึ่งคอกถึงสองคอกไว้ข้างบ้านนะครับ แค่นี้ก็มีให้ปลาแล้วนะ ส่วนปลาโตเราก็ ให้เป็นเต้าหู้ไข่แบบนี้นะครับ ส่วนปลาเล็กให้เป็นไรแดงนะครับ หรือถ้าเราไปขยายนะครับ บ่อไรใบตองแห้งเนี่ยสัก สามสี่ บ่อนะครับ แล้วก็เก็บสะสมกันนะครับ หนึ่งวันก็ได้เยอะเหมือนกันนะเพื่อน นี่ครับ มาดูหัวคอกนะครับ ตัวโตมากแล้วนะครับ ออกสีเรียบร้อยนะครับสำหรับอีสานสีนาคนะครับคอกนี้ แต่คอกนี้มันเป็นพัฒนานะ เป็นอีสานสีนาคพัฒนาหางโพนะครับ ซึ่งไม่ได้ตั้งใจเพาะขึ้นมานะ เขารัดกันในบ่อนะครับ ก็เลย ตักเอา ไข่ออกมาฟักเองนะครับ ให้พ่อปลาฟักอีกทีหนึ่งนะ แยกออกมา เขาก็โตขึ้นมานะเพื่อน เดี๋ยวเรารอติดตามว่าจะมีหางโพให้หรือเปล่านะครับ นี่เป็นไรแดงเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ก็บ่อค่อนข้างจะแออัดอยู่นะปลาเยอะมากนะครับ มีสองข้อนะครับ แต่กีตาร์นะครับที่เอามาเทใส่เนี่ยยังไม่เห็นหัวคอกนะเพื่อน จะโตช้ากว่านะครับ กินอาหารไม่เก่งเท่า อีสานสีนาคนะครับ นี่หัวคอกชุดหัวคอกเขาตัวโตออกสีเรียบร้อยนะครับ รออีกสักประมาณสองสัปดาห์ก็น่าจะได้คัดหัวคอกขึ้นนะครับ พอ เริ่มคัดหัวคอกขึ้นก็ จะได้เห็นชุดใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ หัวคอกชุดต่อไปนะครับ คำว่าปลากัดหัวคอกเนี่ยเพื่อนเขาสามารถคุมตัวเล็กได้นะ ตัวเล็กไม่กล้าเข้ามากินอาหารนะครับโตช้า เดี๋ยวเราไปอัปเดตอีกหนึ่งบ่อนะครับ นี่ครับผมก็ไปเอาไรแดงมาใหม่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นบ่อที่เราอัปเดตไปพร้อมๆกันเมื่อคลิปก่อนนะครับ เป็นมหาชัยนะครับ คอกนี้บอกได้เลยว่าตัวผู้เยอะมากนะครับเพื่อนๆสังเกตดูที่มันเป็นเงาๆตามครีบเครื่องเขานะครับ อันนั้นคือตัวผู้นะครับ นี่ เยอะจริงครับ สำหรับตัวผู้เนี่ยคอกนี้มันเยอะมากเลยดูครับมีแต่ตัวผู้เลยนะครับ อ่าก็อันนี้ก็ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เช่นกันนะครับ จะได้คัด หัวคอกขึ้นไปนะครับ เพราะว่าคอกนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆเลย นี่ดูครับ เยอะมาก แต่มหาชัย ค่อนข้างที่จะขี้ระแวงหน่อยนะเพื่อนนี่คือไรแดงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมไป ตักมาเรียบร้อยนะเพื่อน เดี๋ยวท้ายคลิปจะไปถ่ายให้ดูนะครับสำหรับบ่อน้ำเขียวของผมนะครับ นี่ตอนนี้ก็ให้อาหารคอกนี้ไปก่อนนะครับ คอกนี้จะ อายุเนี่ย ก่อนคอกที่เราอัปเดตไปเมื่อกี้นะครับ น่าจะ ห่างกันหนึ่งสัปดาห์เลยนะเพื่อน แต่เขาอยู่ในบ่อเล็กแบบนี้นะครับ ก็เลยโตช้าหน่อย แต่หัวคอกก็ยังโตอยู่นะครับ ไม่ได้แคะแกนอะไรนะ เพราะว่าเราอัดอาหารให้ประจำนะครับ นี่ดูหัวคอกเยอะมาก นี่ครับมีแต่ตัวผู้นะครับ ตัวผู้เยอะจริงๆนะคอกนี้นะครับ ดูนะครับ ถือว่าโอ้โห คุ้มคุ้มกันเลยนะดู ขอให้ออกมาสวยนะครับสำหรับคอกนี้นะครับ ถ้าเป็นเลือดชิด คีบเครื่องหางอนี่โอ้โห เสียหายเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู คลังน้ำเขียวของผมนะเพื่อน นี่ครับ นี่ก็คือพื้นที่ที่ผมทำน้ำเขียวนะครับ ก็อยู่ข้างบ้านนี่แหละ มีทั้งหมดนะเพื่อน ทั้งหมดแปดบ่อนะครับ มีอยู่แปดบ่อนะเพื่อนๆทำไมต้องแปดบ่อนะครับ ก็ ก็เราจะวนใช้นะครับ เราวนใช้ไปวันละบ่อนะครับ นี่สำหรับวันนี้มา ขยายก่อนแล้วกัน อันนี้เติมหัวเชื้อลงไปแล้วนะครับ กับน้ำเปล่านะครับ เราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ ส่วนปุ๋ยนะครับ จะมีสูตรเสมอนะครับ แล้วก็ ยูเรียนะครับ แล้วก็อามิ แล้วก็ลำข้าวนะครับ แค่นี้นะครับ ผสมเสร็จแล้วก็เทลงไปเลยนะ ผมไม่ได้ใช้ตัวมากรองเศษอาหารนะครับ ผมอยากให้เขาได้หมัก เป็นเป็นส่วนปุ๋ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ เพราะว่ามีวิธีเอาออกนะครับสำหรับ กากของลำนะ เพราะว่า เจ็ดแปด วันเนี่ยผมจะมาวนน้ำให้กากของลำมันอยู่ตรงกลางแล้วก็ดูดออกนะครับ อันนี้ก็ทำไปเมื่อวานนะครับนี่ครับ ใส่หัวเชื้อไปก็เริ่มเขียวแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็ทำเมื่อวานเมื่อวานนี้ทำพร้อมกันสองบ่อนะครับ วันก่อนลืมทำ <laughs> นี่ส่วนอันนี้อายุน่าจะสี่วันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เริ่มเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อากาศตอนนี้เหมาะมากนะครับ ไม่ได้แดดแรงเกินไปนะ พอมีแสงนะครับ อ่าสำหรับมือใหม่นะครับ บ่อน้ำเขียวนะครับ อย่าเอาไว้ในร่มนะครับ ในร่มหมายหมายหมายถึงแบบเอาไว้ในบ้านแบบนี้นะครับ อย่าไปไว้แบบนั้นนะครับ แต่ตามร่มไม้นะครับ เอาไว้ได้นะ นี่ครับ อันนี้ก็อายุเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับนี่เขียวๆกันเลยนะ นี่ครับ ก็ไล่ตามวันกันไปนะครับ อันนี้คือผมกลับมาทำเป็นลำข้าวนะ ไม่ได้เอาข้าวมาทำแล้วนะครับ ส่วนของข้าวมาทำเนี่ย ผมรู้สึกว่าไรมันแตกตัวไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่มันเขียวอยู่นะครับ ก็มีแบ่งเหมือนกันนะครับ ใครสนใจอยากเอาไปขยายไปลองทำนะครับ มาดูครับ อายุประมาณ ห้าหก วันที่เหมาะสมนะครับ ต้องมีสิ่งนี้นะครับ นี่ครับ คือหนอนน้ำเขียวนะครับเพื่อนๆ มันเป็นสัญลักษณ์ของ ของการหมักได้ตัวนะ ผมโดยส่วนตัวผมผมอยากให้มันมีนะครับ เพราะว่า มันรู้สึกว่ามัน เหมือนมันไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรมากนะครับ ทำให้มีหนอนน้ำเขียวได้นะเพื่อนๆ อ่า เพราะว่ายิ่งบ่อไหนมีหนอนน้ำเขียวแล้วเราตักออกไปนะครับ แล้วก็ เอาน้ำเขียวไปเพาะไรแดงนะเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่ามันแตกตัวดีมากนะไรแดงนะครับ นี่แต่ถ้าอายุน้ำเขียวแปดวันเก้าวันจะไม่มีจะไม่ค่อยมีเลยแหละนะครับ นี่แบบกำลังมีกลิ่นเหม็นเน่านะครับ ช่วงนี้ไรอ่าน้ำเขียวของเรานะครับ น้ำเขียวนะครับทำไปนะครับ ช่วงอายุ ตั้งแต่สามวันถึงหกวันนะครับ มันต้องเหม็นนะเพื่อนๆต้องเหม็นนะครับ ย้ำไว้ก่อนต้องเหม็นนะครับ ถึงจะหมักเป็นปุ๋ยนะครับ อ่าใครที่ว่ามันเหม็นนะครับ ถือว่าปกติแล้วนะเพื่อนๆนี่ก็คือส่วนของน้ำเขียวนะครับ มาดูส่วนของไรแดงนะเพื่อนๆ ไรแดงก็มีอยู่สามบ่อนะครับ ผมใช้เป็นวันละบ่อนะครับ ว่าไรแดงบ่อหนึ่งก็ สองถึงสามวันนะครับ จะบูมพอดีนะครับ นี่ครับ ปริมาณน้ำประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับ นี่อันนี้ยังไม่บูมนะต้องพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราใช้บ่อข้างๆไปแล้วนะวันนี้นะครับ อันนี้เป็นของวันพรุ่งนี้นะครับกำลังเริ่มแตกตัวเยอะนะครับ สำหรับพรุ่งนี้เขาบูมให้เราพอดีนะสำหรับบ่อกลางนะครับ ก็วนใช้ไปทีละบ่อนะครับนี่ก็คือพื้นที่ของไรแดงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ